นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โสนไสโยบันพายาบอนลมสีสุนใส ต้นแกนเงา จอมเจียงเจ้าจอมจากบุญสู้เสยสั่งสอบหกเท้ากอบกาบกันเป็นที่นางอัศจรรย์เสียงเนืองนั้นละเกือนกองเสียงตื่นตองสากุ นคนเทพาใจสันสถานปันทั้งปวง ทั้งเข้าหลวงสินโนลาดไหววันวานถวยสันทั้งสตาบริพันเจนสันทุงขอบขันปริดานทั้งเขาจักรวาลไกวกวาดแกว้งทั่วทุกแห่งหนไป วุฒิขลังปะวันเต็นโตเทโวคือว่าลานทั้งสองเลิศแล้วกับทางแม่ออกแก้วใส่สมอนกับทางพลายาเวสสันดรต้นพานเงาจอมจังเจ้าสนใสปัญญาไว้ขึ้นมอมอกับทางนางน้อยนอพุทธดี ตัวเป็นวันละมเหสี แก่นเงา พระกันสาเจ้าทั้งหกจึงลงมาปานสมชุมนุมสาโลภพามพร้อมโอ้ยอ่อนน้อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันยันท่าในกาลยามใดตันท่าในกาลยามนั้นบันอินทาเทียนลาตนองอาจในตะวาติงสา สัญญาทาลาภวชิตวาก็ให้ยังหาฝนบงข้างลำพัดเทขจาตกลงมาในคงเขตประเทศที่สาลาตมะทางปากาเสนตุมสันทางอาภิกขเวโดลาเพียงโสทางลายเมืองหายโศกเศร้าและโศกา สัมเพลันทาชาวเมืองมวลดกโมสร้างโพพร้อมโมมวลมาทั้งเสนาและมนตรีทั้งเศรษฐีและถวยขาในนาพร้อมฝูงหมู่ธนุหารฝูงอาจารย์และนักปราชญ์อำมาตย์พร้อมฝูงหมู่เรื่องน้องนับว่าได้สิบสองอาโค เพนี้เขามีใจยินดีบ่โศกเศร้า ให้หำเฮาเต็มดงในพงไพ่หิมวาดเนื้อนกขาดใจตายพึกสว่างใบล้นดอกไม้มุนมองดู วังในเพควงลดสมาดห้องให้คานสายโยบศพกับตีนละจ้องละใจละเอาบาไทยทุนภูมิ ยินอารมณ์ลำบากเกิดยากด้วยดอมเท้าบาบาบ่เมื่อเมืองปลาโน เมืองทั้งสิบนิ้วตั้งไว้เหนือวางคิ้วขับไว้สาธุการ ข้าน้อยขอวอนวานดอมสองกุมารแก่นไทย ห้องหำให้โลบอกอยู่ วอนวอนเชิญผู้ทอนแจ่มเจ้ากับทางนางนองเงามิงมาซี ต้นเป็นวอนละมาเหสี เลิศแล้วขอจงเมื่อผ่านแผ่วแก่สีพี่ด้วยสี สวัสดี บอนลามไว้พระเวสสันตาเจ้าด้วยบทบาทพระคาถาวาตา วันจนุ สิอิสโลลาชาลชังกะเลธโน โอโพดังนี้เป็นข่าวตั้งแต่พระบาทเจ้าจะลาจากหนีเมืองมา อาถาเครื่องใจภัย เหตุว่าพระนี่เมื่อบ่ได้สิเป็นเจ้า แผ่นทะลุ โอ้ โอ้ย โอ้ยนอ นอ เชิญพระนี่เมื่อเป็นเป็นคำปากเกตเก้าหอม นะ เชิญพระนี่เมื่อเป็นเจ้าเจียงจอมพลภาพสะกลแหลงลางแก่ไฟฟ้าโมแสนเมืองขอให้ยศสาเครื่องผ่านแผ่ว เชิญพระนี่ขึ้นเมื่อสถิตผาสาทแก้วให้มันหงเฮืองหุ่มเชิญพระนี่ขึ้นเมื่อชมหมื่นหกพันนางหนุ่มหน้าเฮา เชิญพระนี่เมื่อเป็นเจ้าแก่สีพี มอูโพสองกษัตริย์ แก่นไทยบอกควรพระสิปาศิลานครไว้ให้มันเศร้าเป่าส่วนมองเน เชิญพระในเมื่อปุ่นป่องของเมืองเลี้ยงไฟฟ้าเชิญทั้งลูกสะไพลานางแก้วมิงมาซีมเชิญพระนี่คืนเมื่อหาพุทธดีไม่ออกแก้วกับทางองค์พันแผ้วพญาพ่อปิดตางเน เชิญพระนี่ขึ้นเมื่อเลี้ยงทาลกาลูกน้อยอ่อนเชิญทอนเท้าเมื่อตุ่มดอกไผ่โพน เยี่ยม เชิญ